วันนี้มีแดดค่ะ กบก็เลยปล่อยไก่ออกมาให้กินหญ้านะคะ ทำรั้วให้สูงขึ้นมาอีก เพราะว่ามีไก่ตัวนั้นค่ะ ตัวที่เล็กกว่าเพื่อนน่ะ เขากระโดดเก่งมากเลยค่ะ กระโดดขึ้นหลังคาได้ด้วย ตอนนี้รู้สึกว่าอยากกินไก่ต้มแล้วค่ะ ดื้อมากๆ อืม ตอนนี้กั้นเสาขึ้นเป็นยาวเลยนะคะ แต่ว่ามันลวดมันไม่พอ รั้วมันไม่พอก็เลยได้แค่ครึ่งเดียว ก็ปิดเฉพาะตรงไหนที่เขาชอบออก ตอนนี้ก็ปล่อยให้เขี่ยหากินไปก่อนค่ะ แต่ถ้าดื้อก็จะจับขังเดี่ยวค่ะ นี่เป็นนักโทษขังเดี่ยวเลย ตูดนี่หายไปหมดละ โอ้ย โชว์ตูดค่ะ ไก่โชว์ตูดค่ะ โอ้โห ขน ขนตัวนั้นน่ะ ดูสิคะ ดู หายไปหมดเลย เขาจิกกันเองค่ะ จิกเสร็จแล้วไม่พอนะ จิกด้วยกินด้วยนะคะ กินขนไปเลย นี่ ชอบค่ะ ชอบเขี่ยหากิน วันไหนได้เขี่ยหากินเอ่อไอ้พวกหญ้าแบบนี้นะคะ เขาไข่กันแบบใบใหญ่มากเลยค่ะ ฟองใหญ่มากเลยค่ะ นู่นพี่ใหญ่ของเรา ทำแคทวอล์กให้เดิน แต่พี่ใหญ่นี่ไม่ดื้อนะคะ <laughs> แล้วพี่ใหญ่เนาะ พี่ใหญ่ไม่ดื้อเลย ไม่กระโดด ไม่ขังให้อยู่แค่ไหนก็อยู่ แต่ตัวตัวนั้นไม่ได้ค่ะ ตัวน้อยน่ะกับตัวดำอ่ะไม่ได้ น่ะ เริ่มมองแล้ว เริ่มมองแล้ว สอง สองตัวนี้ค่ะ นี่สองตัวนี้ ขาใหญ่เลยค่ะ ชอบกระโดดออกไปข้างนอก เดี๋ยวไปดูไข่ค่ะว่าวันนี้ไข่เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวกบจะเริ่มเข้ามาปิดเล้าไก่ช่วงเย็นแล้วค่ะ เพราะว่าช่วงนี้กบไม่ค่อยได้ปิดเล้าไก่นะคะ ปล่อยให้เขาเข้าเข้าออกออกเองที่ประตูบ้านไก่นะคะ ตอนนี้ก็เริ่มเข้าฤดูหนาวๆแล้วนะคะ ช่วงกลางคืนก็สององศาแล้ว กบก็เลยจะปิดสักหน่อยค่ะ ไปดูไข่กันค่ะ กบเอาตะกร้ามาทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ เพื่อเอาไว้ใส่ไข่เลยค่ะ <laughs> แขวนไว้นี่เลย ไข่ใบใหญ่อยู่นะ ดูสิ ยังไม่หมดนะคะ ข้างในด้วย สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกนะคะ เพราะว่าออกมาให้อาหารไก่ เอ่อ ทำรั้วให้ไก่ได้กินหญ้านะคะ เพราะว่าแดด แดดดีนะคะ วันนี้เอาน้ำมาให้ไก่ด้วยค่ะ น้ำอุ่นๆนะคะ ตอนกลางคืนก็จะสององศาอย่างที่บอกค่ะ ก็จะต้องเอาน้ำอุ่นๆมาให้ไก่แล้วก็ปิดนะคะ ดูค่ะ เริ่มไปแล้ว เริ่มไปแล้ว เริ่มวิ่งหากันแล้ว วันนี้กบก็จะขังไว้แค่นี้แล้วค่ะ เป็นช่องเล็กๆนะคะ วันนี้แดดดีนะคะ ดูชาวบ้านชาวเมืองเขามาทำสวนทำไร่กันแล้วค่ะ แล้วก็ขุดลอกคูคลองกันดังสนั่นเลยนะคะ เอ่อวันนี้แดดดีเนาะ แล้วก็เป็นวันที่ร้านไหมพรมของกบเขา เอ่อเปิดด้วยค่ะ เดี๋ยวพวกเราก็จะออกไปร้านไหมพรมนะคะ ไปซื้อไหมพรมใหม่ค่ะ เอามาถักเสื้อ แล้วก็ จะกลับมาทำอาหาร หนึ่งเมนูค่ะ เอ่อวันนี้กบว่าจะทำเมนูฝรั่งฝรั่งหน่อยค่ะ เพราะว่ามีมันฝรั่งเหลือนะคะ แต่ว่าจะไม่ได้ลงคลิปนี้ค่ะ เดี๋ยวจะลงเป็นคลิปแยกออกไปค่ะ เดี๋ยวบางคนที่เขาไม่ดูการทำอาหารเขาก็จะเบื่อนะคะ กับการเล่าการพูดการคุยของเราค่ะ <laughs> นั่นแหละค่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ทุกคนก็มีแค่ชีวิตประจำวันเหมือนเดิมค่ะ ออกมาดูไก่ออกมาเก็บไข่ แล้วก็วันนี้จะทำงานบ้านด้วยค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่ากบไม่ค่อยได้ออกไปไหนเนาะ ก็จะอยู่บ้าน ทีนี้กบก็จะมีงานบ้านเยอะค่ะ ถ้าใครที่ทำงานบ้านก็จะรู้ว่างานบ้านมันจุกจิก ดีหน่อยว่ากบกับสามีอยู่กันแค่สองคนค่ะ ก็เลยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็วันนี้เอ่อ สามีกบก็จะไปประชุมค่ะ ไม่ใช่เชิงประชุม ไปเอ่อไปเรียนเพิ่มเติมเกี่ยวกับกฎหมายเอ่อของบ้าน กฎหมายเกี่ยวกับบ้านอะไรพวกนี้นะคะ คือในแต่ละปีสามีกบก็จะต้องเข้าการเรียนอบรมแบบนี้นะคะ ปีละสิบชั่วโมงค่ะ แต่เขาจะไม่จัดบ่อยนะคะ ภายในสิบ สิบ สิบชั่วโมงเนี่ยคืออยู่ในระหว่างหนึ่งปี แล้วเราก็จ่ายค่าเรียนไปด้วยนะคะ ก็จะย้ายไปเรื่อยๆว่าจะมีการ ประชุมที่ไหน ครั้งที่แล้วก็ไปที่นามู วันนี้ก็จะไปที่ใกล้ๆกับลีเยค่ะ ใกล้ๆนั้นนะคะ ก็สามีบอกว่าเป็นอะไรที่น่าเบื่อนะคะ <laughs> แต่ก็ต้องเรียนค่ะ ไม่ใช่ว่าเป็น เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เอ่อ เขาเรียกว่านักอสังหาใช่ไหมคะ ก็จะจะต้องอยู่กับที่ไม่ไม่ไม่ขวนขวายหาความรู้ก็จะไม่ทันสมัยนะคะ เพราะว่ากฎหมายของที่นี่ออกมาเรื่อยๆค่ะ โดยเฉพาะกฎหมายเกี่ยวกับภาษีเกี่ยวกับการต่อเติมบ้าน เอ่อ มันออกมาเรื่อยๆนะคะทุกคน ออกมาแบบเสียเสียซ้ำเสียซ้อนเสียเสียเยอะมากค่ะ เกี่ยวกับภาษีนะคะ ฉะนั้นก็ต้องรู้ต้องเรียนรู้ค่ะ เราจะได้เป๊ะๆเวลาที่เราทำเกี่ยวกับเอกสารพวกนี้มันเป็นกฎหมายทั้งหมดนะคะ ทุกคน นั่นแหละค่ะก็คืองานของคุณสามีนะคะ วันนี้ค่ะ เดี๋ยวกลับมาก็จะได้มากินเอ่ออาหารฝรั่งค่ะ แล้วก็ เมนูที่กบจะทำในวันที่สิบนี้นะคะ กบได้มาแล้วนะคะ เมนูกบว่ากบจะทำ ขนมหม้อแกงค่ะ หม้อแกงถั่ว ไม่เคยทำเลยค่ะ ทุกคนกบไม่เคยทำหม้อแกงถั่วนะคะ ครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งแรกค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่ากบจะทำออกมาหน้าตาเป็นยังไงน่ากินไหมเอ่อไม่เคยทำแล้วทำวันนั้นเลย ก็ ออกมายังไงก็กินอย่างนั้นละค่ะ <laughs> ทำให้เพื่อนคุณสามีนะคะ วันวันอาทิตย์นี้ค่ะ ส่วนเมนูอาหาร เมนูอาหารกบว่ากบจะทำขาหมูพะโล้ค่ะ เพราะว่า สามารถกินด้วยกันได้ทั้งหมดเนาะก็จะทำสัก สี่ถึงหก ขาเลยค่ะ นะคะ ก็จะต้องคิดว่าต้องตุ๋นสามหม้อเลยแน่นอนค่ะ แล้วก็ของว่างสามีก็เหมือนเดิมค่ะ สามีอยากให้ทำเอ่อเอ่อข้าวทอดเนาะแล้วก็อย่างอื่นเล็กๆน้อยๆกินกันไปค่ะ แล้วก็จากแล้วก็เยอะมาก <laughs> ทำไมมันแล้วก็เยอะจัง <laughs> พูดจนติดแล้วค่ะทุกคน เอ่อ เอ่อคลิปที่แล้วที่กบทำซอสเห็ดมันปูนะคะ สามีกบบอกว่าอยากให้กบทำให้แม่ย่ากินค่ะ เอ่อกบก็ไม่รู้ว่าแม่ย่าจะชอบไหมนะคะ เพราะว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว แม่ย่าก็ไปอยู่กับน้องสาวแล้วก็เคยชวนพวกกบไปกินข้าวแล้วค่ะตั้งแต่กบกลับมา แต่ก็มาเจอว่าร้านเต็มก็เลื่อนกันมาเรื่อยๆนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่า อาจจะชวนคุณแม่มากินข้าว แล้วก็กบก็สเปโร่ กบก็เออลืมเอาขยะไปทิ้งสเปโร่มาดมเออใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วางไข่ก่อน เดี๋ยวจะทำซอสเห็ดนี่แหละค่ะ ถ้าเกิดว่ามีเห็ดอยู่นะคะ เพราะว่ามันไม่ค่อยเจอที่ตลาดนะคะ ถ้าอาทิตย์ไหนกบเจอเดี๋ยวจะได้ไปซื้อมาแล้วก็ชวนแม่ย่ามากินค่ะ เป็นซอสเห็ดมันปูนะคะ เดี๋ยวจะทำไม่ข้นเหมือนครั้งที่แล้วค่ะ <laughs> แล้วก็จะไม่พูดว่าใส่วิปปิ้งครีมนะคะ วิปครีมกับวิปปิ้งครีมไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าใครไม่เคยทำอาหาร วิปครีมก็คือเอาไว้ทำอาหารไปทำกับข้าวที่ทำพวก น้ำซอสนะคะทำเป็นครีมต่างๆ แต่ถ้าเป็นวิปปิ้งครีมเนี่ยเขาเอาไว้ตีทำเค้กค่ะทุกคน แล้วก็จะมีรสหวานรสจืดเนาะนั่นแหละ ถ้าไปดูก็ต้องดูให้มันถูกต้องนะคะ <laughs> เดี๋ยวเอามาทำผิดๆถูกๆค่ะ อ่าคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวกบขอจบคลิปตรงนี้เลยแล้วกันนะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและมาพูดคุยกับพวกเรานะคะ ในท้ายคลิปค่ะ มีอะไรก็แบ่งปันกันนะคะ มีอะไรก็ทักทายพูดคุยกันอย่างสุภาพค่ะทุกคน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ